เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมให้ข้อคิดพุทธศาสนิกชนในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาขอให้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมพร้อมอธิษฐานจิตในสิ่งที่ตนเองต้องการและลดละเลิกตลอด3เดือนเพื่อประโยชน์ให้กับตนเองค่ะ ที่วัดโลกโมลีในตัวเมืองเชียงใหม่ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ทั้งวัยรุ่นวัยทำงานและผู้เฒ่าผู้แก่ต่างพากันเข้าวัดทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษาค่ะไปร่วมกันถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศผลบุญให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรพร้อมถือโอกาสไปบูชาใบโพธิ์ทองประจำราศีเกิดเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วนำไปแขวนบนต้นโพจำลองหน้าพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่เก่าแก่เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดถึงการเขียนชื่อนามสกุลบนผ้าเหลืองผืนใหญ่เพื่อนำไปห่มองค์พระเจดีย์อีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากนั้นยังได้กราบไหว้พระพุทธอโรคยาปัทมาสุขีเป็นพระปางหมอยาครับความเชื่อและคตินิยมคือพระปางนี้ครับก็คือปางหมอปางแพทย์ปางประทานยาคืออมฤตรักษาโรคภัยไข้เจ็บและให้หายป่วยพร้อมเริ่มต้นใหม่นะครับในชีวิตใหม่อย่างมีความสุขรวมไปถึงไปกราบไหว้บูชาพระนางจิรประภามหาเทวีเพื่อให้มีความสุขความเจริญในชีวิตด้วยครับ
ขณะเดียวกันพระครูไพบูลย์เจติชานุรักษ์ประธานสงฆ์วัดโลกโมลีได้ให้ข้อคิดพุทธศาสนิกชนค่ะว่าในช่วงเข้าพรรษาตลอด3เดือนนี้ขอให้ทุกคนปฏิบัติตนตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมพร้อมให้อธิษฐานจิตว่าตั้งใจลดละเลิกเหล้าหรือว่าเลิกเล่นเกมตลอด3เดือนนี้เพื่อให้พบกับชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นหลังวันออกพรรษาค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
พระสงฆ์จำพรรษาอยู่กับที่อธิษฐานจิตเพื่อไม่ไปที่ไหนเพื่อปฏิบัติธรรมเป็นกรณีพิเศษ3 เดือนแต่ญาติโยมทั้งหลายก็สามารถอธิษฐานได้อธิษฐานที่จะทำคุณงามความดีอธิษฐานที่จะทำความดีกับครอบครัวอธิษฐานจะทำความดีกับประเทศชาติบ้านเมืองอธิษฐานที่จะทำที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและต่อผู้อื่น แล้วก็อธิษฐานที่จะเลิกสิ่งที่ไม่ดีที่มีอยู่ในตัวสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงอบายมุขทั้งหลายก็3 เดือนนี้ก็อธิษฐานเช่นว่าจะเลิกเหล้า3 เดือน หรือออกพรรษาแล้วไม่เลิกเลิกไปตลอดไม่ดื่มเหล้า ตลอดชีวิตก็จะยิ่งดีและอธิษฐานที่จะ ไม่เล่น เกมเล่นอะไรต่างๆลองดูซิว่า3 เดือนเราจะอธิษฐานที่ไม่ทำและผลจะเป็นไงอธิษฐานที่ไม่ดื่มเหล้าดองโดย3 เดือนเงินเราจะเหลือเท่าไหร่จะเหลือที่เก็บเท่าไหร่มากขึ้นเท่าไหร่ดังนั้นขอฝากไว้ในการช่วงเข้าพรรษานี้จงเป็นช่วงที่การปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะชาวพุทธทั้งหลายพระสงฆ์อยู่กับที่ปฏิบัติธรรมเราก็ถือโอกาสได้ไป ทำบุญทำกุศลแล้วนำเอาข้าวปลาอาหารถวายก็ตามแล้วไปฟังธรรมกับพระสงฆ์อยู่กับที่เราก็สามารถที่จะฟังธรรมปฏิบัติธรรมได้ง่ายนั้นก็ขอฝากฝังท่านหลายในการช่วงที่เข้าพรรษานี้ขอให้ได้ปฏิบัติธรรมเป็นกรณีพิเศษ จะเลิกจะลดจะอดจะทำอะไรก็อธิษฐาน3 เดือน